สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนูยิ้ม JO1 Official นะคะ เดี๋ยววันนี้ จะไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียว แต่ตอนเนี้ยยังไม่รู้ว่าถึงไหนเลย หนึ่งเอ็งเอ็งจะไปทางไหนนะหนึ่ง ฮะ
ไปจัตุรัส
ไปทางจัตุรัสใช่ไหม ตอนนี้เอ็งถึงไหนแล้ว
จัตุรัส
อ๋อ ทุ่งดอกกระเจียวก็ช่วงนี้เขาบอกว่ามันเป็นจุดที่พีคสุด ก็เลยจะต้องไป ไปดูให้รู้ว่ามันเป็นยังไง ก็เคี่ยวเข้าไปเดี๋ยวให้เขาพาไปนี่แหละ พอวันหยุดพอดี คนก็น่าจะแบบ เยอะนะ วันนี้มันเป็นวันหยุดติดต่อกันสามวันด้วย แล้วเองไปทางไหนต่อหนึ่งนี่
ไปหนองบัวระเวแล้วก็
อ๋อ หนองบัวระเวอยู่ไหน คนขับรถก็ไม่ค่อยพูดแล้วค่ะ <laughs> คนขับรถขี้อายเนาะ แต่ว่าจะมีเรื่องเล่าให้ฟังเมื่อเช้านี่ ถ้าโทรหาแม่ได้ก็คือที่โทรบอกแม่นี่เลยว่าที่ต้องภูมิใจแน่นอนเลยว่าลูกสาวแกทำไมฉลาดขนาดนี้ ดอกลำไยมันออกดอก แม่ปลูกมาสิบปีแล้ว เพิ่งออกดอกปีนี้ด้วยความฉลาดเฉลียวของลูกสาวแก ไม่อยากจะคุยเลย ไปดู รีวิวหรือดู ยูทูบ คนอื่นมา เขาบอกว่าต้องซื้อน้ำราดมาราดก็เลยลองทำดู เป็นปีแรกลำไยออกดอก ไม่อยากจะคุยดอก แต่ก็ต้องคุยแล้วมันเป็นความฉลาดของลูกสาวแกเนาะ ว่าถ้ามีโทรศัพท์โทรหาได้ก็คือจะโทรหาแล้วแหละค่ะ ก็ เดินทางไปเรื่อยๆก็ แต่ว่าไปถึงทุ่งดอกกระเจียวก็เดี๋ยวจะรีรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไง คนขับรถก็ขับไปเพราะว่า ไม่ค่อยเขาไม่ค่อยพูดเนาะจักกี้ว่าไง วันนี้ไปทุ่งดอกกระเจียวแล้วก็จะไป โมหินขาว แล้วก็จะตอนเย็นน่ะก็จะไป อะไรที่หนึ่งที่ ที่มันอยู่บนอุทยานน่ะหนึ่ง ทางไปน้ำตกตาดโตนน่ะ
ผาหัวนาค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปผาหัวนาคอีกที่หนึ่งค่ะเดี๋ยวผาหัวนาคก็จะมารีวิวให้ดูว่ามันสวยไหม แต่ก็คงจะสวยนั่นแหละตอนนี้เป็นหน้าฝนก็ไหนก็สวยหมด เพราะมันจะต้องเขียวไงค่ะ เดี๋ยว ถึงทุ่งดอกกระเจียวมาลัยเดี๋ยวจะ มาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่ตอนนี้ปิดคลิปไปแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ